สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว poppingcandy
เขาเรียกว่าอะไรนะ Striking ใช่ไหม
สไตกิ้ง
poppingcandy นี่
สไตกิ้ง
เราเคยเราเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงแต่อันนี้มันเป็นรสใหม่ใช่ไหมครับอานิว
ใช่
ธรรมดาเราซื้อมาหลายรสอยู่นะ
อืม แต่ว่าเรากินไปหมดแล้ว
ซื้อมาจากไหนครับ
อ่า อัน บี ทู เอส
บี ทู เอส นะอันนี้
ที่พัทยา
ที่พัทยาเขามีโปรโมชั่นซื้อ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ในราคา สามสิบเก้าบาท
ใช่
ใช่อ่ะนะ เดี๋ยวเราดิวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันอร่อยขนาดไหนอ่ะโชว์โชว์ก่อน อันนี้ถุงถุงใหญ่เขาพอแกะออกมาก็จะมีสิบถุงข้างในนี้ ถุงเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะอันนี้จะแกะเลยแล้วจะรีวิวให้เพื่อนๆดูว่ามันอร่อยขนาดไหน มันจะเป็นประมาณไหนเอาเนวกินไปเยอะมากเลยนะวันนี้
อืม
ไหนให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่
ไหนไหนไหนดูที่ดูที่
หมูควันออกเลย
ดูดูดูก่อนมีควันออกด้วยเหรอ
อืม
เห็นไหมคะ เดี๋ยว
มีน้ำตาลอยู่ข้างใน
เท
เราจะเทใส่ช้อน
เราลองเทใส่ช้อนให้ทุกคนดู เห็นไหมคะ เทเทลงไปที่มันเป็นยังไงให้หมดเลยครับลูก โอ้ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็จะแตกในปากป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะใช่ไหมครับ
อืม
เป็นแบบแบบ popping เลยมันมีเสียงด้วยนะทุกคนนะ มันจะมีเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
ถ้าอยู่ในปากนี่เจ็บ
เจ็บปากด้วยเหรอกระเด็นแรง
อืมอืม
แรงเกินต้องกินทีละนิดใช่ไหมครับ
อืม
อืม ถ้าเด็กๆต้องกินทีละนิด ไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกในปากป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแล้วรสชาติมันเป็นยังไงครับลูก
มันก็เป็นแอปเปิ้ล เหมือนแอปเปิ้ลเขียวอ่ะ
แอปเปิ้ลเขียว อ๋อ นี่ไง อันนี้มันเป็นรสชาติแอปเปิ้ลเขียวนะ ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมครับ
ใช่
กินทีละนิดลูกทีละนิดเดี๋ยวมันแตกในปากเยอะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นลิ้นจี่ใช่ไหมครับ แล้วก็
อืม แตงโม
แตงโม watermelon อันนี้ชอบรสไหนมากที่สุด รสไหนอร่อยสุด อันนี้กินหมดละ
ชอบรสนี้ที่สุด
ชอบรสนี้ อ่ะที่ให้เพื่อนๆดู ชอบรสนี้ รสแตงโมใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อืม แต่ว่าอันนี้พอมันจะกินแล้วมันจะเหมือนบ๊อกคอน
เนี่ยเหรอ
พอกัดพร้อมแตก
อ๋อ กัดพร้อมแตกเหมือนป๊อปคอร์น
อืม
เหมือนยังไงครับ
อืมป๊ะ
และอันนี้ไม่เหมือนเหรอ อันนี้ไม่เหมือนเหรอ รสแอปเปิ้ลอ่ะ
แอปเปิ้ลก็เหมือนเหมือนไม่หมดแต่
<laughs> โอ
อืม้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะลองชิมรสนี้นะ
รสอะไรครับ
ลิ้นจี่
รสลิ้นจี่อ่ะลองลิ้นจี่ด้วย
กินลิ้นจี่
ไม่เป็นไรลูกลองชิมก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ก็ชิม
มันก็จะเป็นสีชมพู
ไหนไหนให้ให้เพื่อนๆดูสิ นี่
สีชมพูแอปเปิ้ล
สีชมพูลิ้นจี่ลูกอ่ะอ่ะอันนี้ลองชิมให้เพื่อนๆดูสิเดี๋ยวจะ
อืมกลิ่นลิ้นจี่
เดี๋ยวจะฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ อ๋อเวลาเราขยับปากก็จะมีเสียง พอมันโดนน้ำลายใช่ไหมครับโดนน้ำ
ใช่ ค่ะว่ามันโดนโดนน้ำเปล่าๆมันก็จะแป๊ก
อ๋อ
ลองคุณก็ทดลองดูได้
อืม เป็นไงรสลิ้นจี่เป็นไงครับ
จะเป็นลิ้นจี่
อืม
มีสิบอัน
มีสิบอันลิ้นจี่กับ แตงโมไหนอร่อยกว่ากัน
ทั้งสองเลย
อืม
มันเหมือนทอดอะ
โอ้โหดังเลยอะ
บางคนกลืนกลืนเลยแล้วมันจะแป๊กในคอ
โอ้ แล้วอย่างนี้กินเสร็จแล้วต้องต้องทำไงครับ
แบ่งไป
แปรงฟันด้วยเนาะไม่งั้นฟันจะ
ปุ
ผุโอเคถ้าเพื่อนๆอยากหาซื้อไปซื้อที่ไหนนะ ที่เราเจอ
คือ ที่ บี ทู เอส
บี ทู เอส พัทยานะที่เราเจอแต่ว่าที่อื่นเราไม่รู้เหมือนกันนะนี่หรืออาจจะสั่งออนไลน์ก็ได้ โอเคงั้นคลิปนี้เอานิวลาเพื่อนๆไปก่อนฝากเพื่อนๆทำไงครับ
ใช่เลย กดไลค์กดแชร์เดี๋ยววันนี้อันจะกิน
จะกินจะกินอะไรครับจะกินอีกอันเหรอ
จะกิน ใช่
<laughs> บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย